สวัสดีค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะลงทุนนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะขายอะไรดีนะคะ วันนี้ก็มีอีกหนึ่ง ช่องทางนะคะ ที่มาเสนอกันนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นตัวกางเกงเด็กนะคะ ตัวนี้จะลงทุนน้อยนะคะ ได้กำไรดีนะคะ ลูกค้าไม่ใช่สินค้าตามกระแสนะคะ ลูกค้าแต่ว่าขายได้ตลอดทั้งปีนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกางเกงเด็กนะคะ ตัวผ้าคอตตอนแท้100%นะคะ แบบนี้นะคะ ลูกค้าก็จะมีเป็นทั้งขาสั้นนะคะ ขาสามส่วนแล้วก็ขายาวนะคะ ลูกค้า พิกัดในการสั่งซื้อนะคะ สามารถไปสั่งซื้อใน Shopee ได้สำหรับใครที่มีโค้ดนะคะ ในการส่งฟรีหรือมีส่วนลดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มาสั่งซื้อกันที่ร้านได้นะคะ ลูกค้า ตรงนี้นะคะของร้านเรานะคะมีเริ่มต้นที่ราคาถูกมากๆนะคะ10 บาท แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะได้ราคานี้นะคะ เป็นราคาใน rate 1,000ตัวนะคะ ลูกค้าปล่อยให้ rate 1,000ตัวนะคะ แต่ว่าลูกค้าสามารถจะซื้อกี่ตัวก็ได้นะคะ จะซื้อ 1 โหล 2 โหล หรือตัว 2 ตัวนะคะ ก็จะได้ rate 1,000ตัวไปเลยนะคะ ให้ rate ราคาพิเศษตั้งแต่ตัวแรกนะคะของที่ร้านนะ ถ้าเกิดใครสนใจกดเข้าไปดูได้นะคะใน Shopee นะคะ ชื่อร้านนะคะหง Baby Box นะคะ ลูกค้านอกจากกางเกงเด็กของเราเนี่ยขาสั้นขาสามส่วนแล้วก็ขายาวนะคะ เราก็จะมีเป็นกางเกงบ็อกเซอร์ด้วยนะคะ กางเกงบ็อกเซอร์ของที่ร้านนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นของผู้ใหญ่นะคะ แบบนี้นะมีตั้งแต่ XL 2XL 3XL นะคะ มี free size ด้วยนะคะ มี free size มี XL 2XL แล้วก็ 3XL นะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นบ็อกเซอร์ทรงเกาหลีสำหรับผู้ชายนะคะ ที่ชอบใส่แบบสั้นๆเท่ๆนะคะ แบบทรงวัยรุ่นหน่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่แบบสบายๆ ตัวนี้จะเป็นผ้าเชิ้ตนะคะ ลูกค้า ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะคะ ของที่ร้านนะคะ ขายราคาโรงงานทุกตัวนะคะ ของเราเป็นงานที่ผลิตเองนะคะ ลูกค้าได้ราคานี้จากเราโดยตรงก็คือผู้ผลิตนะคะ ลูกค้าก็เท่ากับผู้ซื้อกับผู้ผลิตเนี่ยได้มาซื้อขายกันโดยตรงนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีหน้าร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายส่งหรือร้านขายปลีกนะคะ สามารถเติมของได้ตลอดนะคะ ส่งของได้ทุกช่องทางนะคะ ลูกค้า ส่งของได้ทุกช่องทางนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถ direct มาส่วนตัวได้นะคะ ลูกค้า มาสอบถามกันได้นะคะ ตัวเนื้อผ้าของเราที่ใช้เนี่ยจะใช้งานผ้าคอตตอนแท้ทั้งหมด จะไม่ได้ใช้เนื้อผ้าอื่นรวมๆมาผสมให้ลูกค้านะคะ ก็ตัวนี้ใส่เป็นนานๆนะคะ เนื้อผ้าไม่ขึ้นขุยนะคะ ไม่มีปัญหายืดย้วยในอนาคตแน่นอนนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตรงนี้นะคะ คือเราจะไม่ใช้ผ้าที่ไม่ดีมาทำให้นะคะ ลูกค้าจะไปใช้เนื้อผ้าเกรดแพงเลยนะคะ แล้วก็มาขายให้ในราคาโรงงาน เพราะว่าอะไรนะคะลูกค้าที่มีหน้าร้านนะคะ เวลาไปขายนะคะ ลูกค้าเราจะซื้อขายกันอย่างยาวนานนะคะ เราจะไม่ขายกันแค่ครั้งเดียวนะคะ ลูกค้าแล้วก็หายกันไปนะคะ จะใช้เนื้อผ้าที่ดีนะคะ มาทำนะคะให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าก็จะติดใจกันไปนะคะ อันนี้ฝากร้านหน่อยแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจ